สนับสนุนโดย ครีมทาฟ้าเมลามี่ โฟร์ อิน วัน สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้ง โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก ถึง แปด รุ่งนครพนมก่อนจะมาเป็นศิลปินนักร้อง ก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าเคยเป็นนักมวยขึ้นสังเวียนชกจริงๆมาแล้ว ที่มาที่ไปเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
แต่ก่อนผมเป็นนักมวย เพราะว่าพ่อน่ะชอบชอบให้เราแบบออกกำลังเงี้ยครับ
อือหือ
อยากให้ลูกแบบทุกๆคนเนี่ยมีทักษะในการต่อสู้เวลาโดนเพื่อนรังแกเราจะได้แบบไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ย
อืมได้ได้แบบไปต่อยแบบชกจริงจังอะไรอย่างงี้มีป่ะแบบชกแบบ
ได้ไปชกจริงห้าไฟท์พี่ ตอนที่ขึ้นไปชกจริงๆผมว่ามันสนุกดีนะพี่ มันต้องลองอะครับจริงมันสนุกมาก
อืม
ผมว่าชอบนะ ถ้า
อือหือ
ถ้าเกิดวันหนึ่งไม่ได้เป็นนักร้องแล้วผมก็คงไปตีมวย
หันเหมาเป็นนักร้องได้ยังไงอ่ะ
ก็เราก็ชอบในการร้องเพลงด้วยครับ เพราะว่าตอนเด็กๆพ่อก็มีแต่เอาเราขึ้นเวทีนี่แหละ
ครับ อือหือ
เวลามีงานโรงงานเลี้ยงแกก็เอาผมไปขึ้นเวทีตลอด แล้วคราวนี้เราเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าเราเวลาเราร้องเนี่ย คนแบบสนใจเราเยอะจังเลยอะไรเงี้ย ตอนเด็กๆอะนะพี่
ครับ
มันเวลามาได้ทิปอะไรก็แบบเฮ้ยเราจะได้เราจะได้เงินไปซื้อของเล่นแล้วอะไรเงี้ย เคยประกวดร้องเพลงกับงานโรงเรียนนะครับ ของโรงเรียนก็จะได้ที่หนึ่งระดับภาคบ้างอะไรเงี้ยฮะเนี่ยที่ไหนก็เป็นเพลงลูกทุ่งครับ
ครับ อืม ครับลูกทุ่งเลยเหรอลูกทุ่งจ๋าๆเลยเหรอ
ลูกทุ่งจ๋าก็ได้ลูกทุ่งอินดี้ส่วนมากจะชอบอินดี้มากกว่าแต่ว่าถ้าร้องลูกทุ่งจ๋าก็ร้องได้ครับ
และไอดอลในดวงใจเราเห็นบอกว่าเป็นพี่เบิ้ล
ใช่ครับแต่ก่อนชอบพี่เบิ้ลมากเพราะว่าพี่เบิ้ลก็สมัยนั้นอินดี้ก็กำลังมาแรงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ชอบก็เลยชอบพี่เบิ้ลเพราะว่าพี่เบิ้ลผลงานแกก็ดังอะไรเงี้ยอ้ายมีเหตุผลใช่เพลงนี้เลย
อือหือ เราฟังพี่เบิ้ลเราชอบพี่เบิ้ลมากเราเราได้เก็บมามาทำเป็นแบบสไตล์ตัวเองบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนเคยนะครับ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมว่าผมผมหาจุดที่เป็นตัวเองมากกว่า
อืม
แต่ก่อนผมเคยทำแล้วก็เคยไปประกวดรายการหนึ่งแล้วก็คณะกรรมการก็บอกว่าเราไม่ต้องไปทำตามนักร้องเขาอะไรเงี้ยเราอยากเห็นเอกลักษณ์ในตัวเรามากกว่าอะไรเงี้ยมีทุกคนบอกว่าเสียงผมเป็นเอกลักษณ์มากนะแต่ว่าแต่ว่าพอพอเรามาจับดูเราจริงๆแล้วทำไมเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นเอกลักษณ์ยังไง
อือฮะ อืม <chuckles>
ใช่ผมผมก็ยังไม่รู้ตัวเองเหมือนกันครับผมถนัดเพลงช้าครับ
อือฮึอืม
ถนัดเพลงช้าแต่ว่าอยากร้องเพลงเร็วอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้เลยอยากได้แบบแนวแอบรักอย่างเงี้ยครับผมว่ากำลังมา
อืม
ซิงเกิลหน้าต้องจัดแล้วล่ะค่ะ เชื่อว่าแฟนๆ คงอยากเห็นหนุ่มรุ่งมาแนวแอบรักกับเขาบ้าง ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย